มาครับ ครับเก่งคนเมืองแพร่แห่ระเบิดนะครับ ตามล่าหาเฉลยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่5 ธันวาคม 63ครับก็รอลุ้นรอชมนะครับได้ตัวหรือไม่นะ โน่นครับบินไปโน่นครับ รอลุ้นรอชมนะครับ เหมือนเดิมครับไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ตัวเดิมนะครับ นกเยอะครับใครยังไม่หลอดแบบนี้ ดูครับบินออกไปครับบินออกพุ่มไปครับ นู่นครับบินมาก็มีครับ สวยงาม คุณที่ใช้ก็เป็นคุณซิ่งนะครับคุณซิ่งวิ่งให้ทันครับ ก็รอลุ้นรอชมครับจะหมานหรือไม่หมานครับ คุณซิ่งคุณสายเหนือ รอลุ้นรอชมนะครับ เอาลง เอาลง มาแล้วครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เห็นนะครับ มันมี อยู่ตรงนั้นอีกตัวนึงนะครับ นี่ครับ นี่ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปชมผลงานครับ บินแล้วนะครับคุณซิ่งวิ่งให้ทันนะครับ ไม่วิ่งครับ เขาไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ <laughs> เสียงดีนะครับคาลมก็มีบ้างนะครับ โอ้กำลังบินมาอีกหนึ่งตัว ไม่เอาละ ไม้อื่นดีกว่า นกเยอะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับตัวนี้ ยังโนเนมอยู่นะครับ นี่ครับรหัส281นะครับ281เรื่อยๆนะครับรหัส ก็ได้ออกนะครับ ดูการติดนะครับ นี่นะครับ เห็นเลยนะครับ กล้องไม่โฟกัสครับ นี่นะครับ นิ้วนะครับ คุณซิ่งติดนิ้ว ดูอกดูอะไรก็ เส้นสอนิดหน่อยนะครับ ซูมเข้าไป นี่ครับสวยนะครับ เก็บแตกครับตัวผู้แน่นอนนะครับ เกือบตูดเกือบชิดนะครับ เส้นสอนิดหน่อยนะครับ คามนะครับ ดูหางครับหาง แข้งครึ่งอะไรใหญ่นะครับ ยกไม่ยกไม่รู้ครับบางต้นข้าวครับ <laughs> ดูครับสอตาครับ สวยนะครับ สลับปีก แจ่มแหลมเลย เอาหันหน้าขอกล้องหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 มาตรฐาน นกเขา <laughs> มีแต่คนถามนะครับ กินอะไรให้มันคึกนะครับ ก็ตามฤดูกาลช่วงนี้ก็จะเป็นข้าวเม็ดมะเขือนะครับ ข้าวเม็ดมะเขือนะครับข้าวเม็ดมะเขือใครที่สนใจก็สอบถามตามเบอร์โทรและก็ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี่นะครับเต็มจอนี่นะครับข้าวเม็ดมะเขือก็มีสรรพคุณนะครับมีสรรพคุณทำให้คึกคักนะครับเป็นอาหารหลักอาหารสำคัญนะครับสำหรับนกเขาครับนกเขาใหญ่นกเขาชวาช่วยในระบบการขับถ่ายนะครับกินดีนะครับนกที่ว่าเราเลี้ยงเราต้องหาให้มันกินนะครับเพราะว่ามันหาเองไม่ได้นะครับเราต้องหามาให้มันกินครับสำคัญมากนะครับสำคัญมากคนที่เลี้ยงนกเขาก็คงจะรู้ดีนะครับตามธรรมชาติตามแหล่งธรรมชาติมันก็จะมีให้กินนะครับแต่นกที่อยู่ในกรงเราก็ต้องหามาให้มันนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี่นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามในไลน์ของแกเลยนะครับ เพราะว่าแกไม่เล่นเฟซนะครับมีแต่เบอร์โทรและไลน์นะครับ ทักไปเลยนะครับทักไปในไลน์โทรไปก็ได้นะครับ แกมีขายตลอดครับ จะทำให้นกคึกคักนะครับช่วงนี้มันจะเป็นตามฤดูของมันนะครับ ตามฤดูของมันข้าวใหม่นะครับมันเป็นข้าวใหม่เนาะ มันก็จะทำให้คึกคัก ขาดไม่ได้นะครับขาดไม่ได้ดูกระเพาะมันครับโอ้โห มีแต่ข้าวครับ ข้าวทั้งนั้นนะครับว่านี่เป็นป่าข้าวนะครับนี่ครับ ป่านาเก่าเขาครับ ดูดนะครับ นี่ครับดู รอยรถดูดครับ ใครที่ว่าเป็นมือใหม่ก็พยายามหาที่ใส่ดีๆนะครับเป็นคันนาเป็นอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบอย่างนี้เราก็ พยายามถากๆออกก็ได้ครับถากตอข้าวตออะไรออกนะครับ แบบคันนานี่ก็ยิ่งดีนะครับเนี่ยผมจะชอบใส่ที่ คันนานี่นะครับ นี่ครับมันพื้นที่มันจะพอดีนะครับ เราถากๆอะไรให้มันเรียบๆนะครับ นี่ครับ ดูมุมไกลๆนะครับ นกเราก็จะปักประมาณนี้นะครับ กล้องเราก็ตั้งอยู่ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ นี่ครับสำหรับ คุณของเรานะครับก็นี่ครับประมาณนี้ครับ ครับนี่ครับก็ไม่มีชื่อนะครับไอ้ตัวนี้ไม่มีชื่อนะครับ ว่าจะตั้งชื่อก็คอมเมนต์กันมานะครับ เผื่อจะมีอะไร ชื่ออะไรดีๆให้ตั้งกันมาอย่าเวอร์เกินครับ นกผมไม่เก่งครับไม่ต้องตั้งเวอร์ก็ได้ครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ส่วนใครที่ถูกใจก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อคุณจะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ต่อไปนะครับ คลิปต่อนกเขาใหญ่เก่งคนเมืองแพร่แห่ระเบิดนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณครับ เอ้า อืม